สวัสดีครับกับผมเทพช้างนะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำจุด drop นะ เป็นชุด Romble ผมจะลอง search ให้ดูว่า Romble เขียนงี้ รอบก่อนให้เราอ่านเพจไปเราเขียนผิด แล้วก็ยังไม่มีใครบิงโกเลยนี่ไม่มีใครขายเลย ส่วนชุดชุดแต่งไอ้ชิ้นส่วนก็มีประมาณนี้ ส่วนใบบิงโกอ่ะ ราคาอยู่ที่ ไม่มีละ อ่าไม่มี ตัวที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะฮะ เป็นตัวที่ drop ใบบิงโกนะสำหรับชุดแต่ง Sonic Rumble เขาอยู่ตรงเมือง สี่สิบ อยู่ตรงเนี้ย ออกทาวมานิดนึงก็ถึงแล้วนะฮะ ชื่อว่าพนักงานร้านขายของเก่าเนี่ย ลองดูว่าอยู่ตรงไหน โอเค เราจะวิ่งให้ดูตัวละสามรอบนะ ผมจะแนะนำทุกตัวเลยที่ drop มันมีทั้งหมด หก ตัวรวมใบบิงโกด้วย ใบชิ้นส่วน ชิ้นส่วนจะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะฮะ เราจะวิ่งแบบไม่ตัดเลยนะสามรอบ เพราะว่าผมจะไปลง TikTok ด้วย โอเค เรามาเริ่มกันเลย มาดูกันว่าสามรอบเราจะได้หรือเปล่า แต่ผมวิ่งไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะ แบบว่าก่อนหน้านี้ที่ผมไม่ได้อัดคลิปอะ ผมวิ่ง drop เล่นอะ เพราะมันไม่มีขายไง มันน่าจะราคาแพง ไม่ออกเลย ไม่ drop สักใบ ล่าสุดที่ผมเห็นมีคนขายอยู่ใบละสองแสน แล้วก็ขายออกด้วยนะฮะ แต่ผมว่าใบละห้าแสนหกแสนหรือล้านหนึ่งอาจจะขายออกเหมือนกันนะ เพราะตอนนี้ชุดแต่งก็ราคายังไม่ตกเท่าไหร่นะ ราคาชุดละสี่ร้อยบาท แต่อีกหน่อยตกแน่นอน ถ้าไม่รีบขายผมบอกเลย เพราะว่ามันปล่อย drop ขนาดนี้ ยังไงก็ราคาตกแน่นอน โอเค กด buff เสร็จแล้ว ทางวิ่งก็ไม่ค่อยยากนะ ผมเปิดไมค์ถูกอันมันนะถูก โอเค มันจะมีอีกตัวที่เหลือผมยังไม่ได้ไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ก็ไม่ยากไม่ยาก ผมจะไปหามาให้ สามรอบว่าจะมาสักชิ้นนะ โอเคเลย เพราะว่าตอนที่วิ่งเล่นอ่ะ วิ่งไปเกือบสิบรอบอ่ะ ไม่มาเลย เพราะว่าตอนแรกจะทำคอนเทนต์อะไรนะ วิ่งหนึ่งชั่วโมง แต่แบบว่า พอเล่นไปได้สักสิบนาทีก็ไม่อยากเล่นแล้ว ก็เลยลบคลิปทิ้งว่าจะมา ก็เลยมันเป็นอันนี้แทน คอนเทนต์หนึ่งชั่วโมงมันน่าเบื่อเกินไป ผม ผมไม่อยากวิ่งฟาร์มด้วย ปั่นตลาดมันได้เงินเยอะกว่า ในสำหรับเกมเนี้ยนะ แบบวิ่งฟาร์มชั่วโมงหนึ่งได้สัก สาม เอ็ม สอง เอ็ม ปั่นตลาดแป๊บเดียว แต่ต้องขายของออกด้วย สำหรับคนที่มาเม้นว่าอยากดูคลิปปั่นตลาดนะฮะ รอนะฮะ เดี๋ยวทำให้ ชาติหน้า ไอ้หยอก รอบแรก ได้หรือเปล่า ไม่ได้แต่ได้พวงมาลัยมาอันหนึ่ง ไอ้พวงมาลัยนี้ก็มีราคานะ พวงมาลัย power เนี่ย อย่าไปโยน อย่าไปโยนทิ้งนะ ผมจะไปให้ดูว่ามันกี่บาท พวงมาลัย power อะไรวะ อันนี้ เก้าพันเลยนะ ถ้าเราไปโยนเราได้แค่สี่พันห้านะ ได้มาเข้ามาเท่าหนึ่ง แต่บอกเลยขายสักเนี่ยหมื่นห้าหมื่นเจ็ดอะออกนะ แต่ใช้เวลาหน่อย โอเค ไปรอบที่สองเลย ให้เสียยามณีไปแล้ว เสียยามณีก็ไม่ได้แล้วนะ บิง ไปโยนทิ้ง ส่วนใหญ่คนซื้อก็ไปปลดล็อก quest ที่เก็บห้าสิบชิ้นอะไรสักอย่าง โอเค ไปต่อ เอาเมื่อกี้เราไปทางไม่ดีเนี่ย จริงๆเราควรเราควรจะวิ่งทางนี้ไป รอบที่แล้วแบบ ทางนั้นมันไม่ดี โอเค ทางนี้ดีกว่าผมบอกเลย รอบที่สอง มาก็ดีนะ จริงๆ ได้ทำคอนเทนต์ไปด้วย นี่เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ อันนี้อันนี้คอนเทนต์แนะนำก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปจะเป็นคอนเทนต์วิ่งจนกว่าจะได้ แบบว่าวิ่งเสร็จอะ เราจะเริ่มจากการหาใบบิงจนกว่าจะได้ แล้วเราก็จะเริ่มจาก ชิ้นส่วนจนกว่าชิ้นที่หนึ่งครบอะไรเงี้ย เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยเป็น อี พี เป็นการสะสมต่อไป น่าสนใจนะคอนเทนต์นี้ เราจะจดไว้ รอบที่สองนะฮะ รอบหนึ่งก็ใช้เวลานานอยู่นะ สาม สองสามนาทีอยู่นะ ถึงปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะจับเวลา รอบนี้ไม่ได้จับว่าวิ่งตั้งแต่กี่โมง โอเค มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง รอบนี้ใกล้จบแล้ว จบ มาดูกัน โอ้ย แล้วมันไม่เข้าจุดสักที มีรถจะชนด้วย อุ้ย ได้ว่ะ ถ่ายรูปเก็บไว้ นี่เลยฮะ Sonic Rumble Set Bingo ได้ว่ะ เป็น Rumble พิมพ์ใหญ่อะ โอเค ผิด เอาว่ะ ถ้าเกิดไอ แบบหล่อจะเป็น พิมพ์เล็ก ขายสักล้านหนึ่งไปเลย ออกมาใบหนึ่ง เอาไม่ได้กดรหัสนะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยววิ่งเสร็จค่อย เอ้ย เลิกอัดคลิปเดี๋ยวค่อยขาย เอาว่ะ หรือว่าเปิดมาดีนะ ชิ้นแรกก็มาเลย แล้วไม่จำเป็นต้องมีรถหรือมี quest นะ โอเค ตอนนี้ผมวิ่งตอนที่คลิปอัดอยู่ที่หกนาทีสี่สิบวินะ มาดูกันว่าเราจะได้หรือไม่ เอ้ย ไม่ใช่ มาดูกันว่ากี่นาที โอ้ย มึนโนดแล้ว คือเมื่อกี้ได้ไปแล้ว ถือว่าดวงดี ไป อีกเรื่องที่จะบอกก็คือว่า ใครที่แบบติดตาม Trail Runner ผมอะคลิป Trail Runner ใกล้จะหมดสต็อกแล้วนะฮะ หลังจากนี้ก็จะไม่มีแล้วนะเพราะว่าเกมมันปิดไปแล้ว แล้วก็จะปล่อยให้มันเป็นอดีตไป นี่ช่องผมกำลังจะพยายามหาแบบเกมใหม่ๆมาแทนที่อยู่เลย แต่ก็นั้น โอเค จุดลองสุดท้ายใกล้จะถึง แล้ววิ่งตอนหกนาทีสี่สิบวิ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทียี่สิบวิแล้ว ถ้าได้อีกใบนี้แม่งจะเป็น อี พี แรกที่เปิดมาได้ดีมากเลย แต่จริงได้ใบเดียวก็เปิดมาดีโคตรแล้ว เพราะตอนแรกไม่ได้เดี๋ยวมันได้ยากมาก เอาว่าคนน่าจะวิ่งกันเยอะจริงแล้วน่าจะไม่ได้เหมือนกัน รอบหนึ่งประมาณ สองนาทีอ่ะ โอเครอบนี้ไม่ได้นะ ประมาณสองนาทีในการหาอันนี้ โอเคผมจะแคปรูป เก็บไว้ ทำปกคลิปนะ แถมสักรอบไหมสี่รอบแล้วกัน เพราะว่าคลิปจะได้สิบนาทีพอดี คลิปตอนนี้มันแปดนาทีมัน ไม่ได้แปดนาทีห้าสิบ ไอ้ครบสิบแล้วกันรอบนึงถ้ากับเราต้องวิ่งตัวละสี่รอบเลยนะเพราะว่ามันตกรอบละสองนาทีเปิดคลิป สองนาที ถือว่าได้ดูผมนั่งขับรถไป ได้มาตั้งใบหนึ่ง ดวงดีใช้ได้เลยนะ ชิงชิงชิง โอเค จุดรองสุดท้าย จุดนี้อยู่ใกล้กว่าตาที่แล้ว ใกล้สุด ถ้าได้ก็ดี เอาไปขายได้สองล้าน ขายไม่ออกหรอก อย่างน้อยก็ขั้นต่ำก็สองแสนนะใบละ นี่คือขั้นต่ำเลยนะ มีโอกาสดับทั้งไข่มุกดำแล้วก็เพชรดำด้วย โอเค ถึงแล้วจุดสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ได้สองใบ โอ้โห ไม่ธรรมดานะสำหรับการอัดคลิปรอบนี้วิ่งแค่สี่รอบเท่านั้น โอเคทุกคนก็อย่าลืมมาวิ่งกันนะ ฟาร์มสมัยตอนนี้ เอ๊ะ ช่วงแรกๆนี่ก็อาจจะ นี่แหละ แพงหน่อย เพราะว่ายังไม่มีคนมาวิ่งน้ำมันเฟ้อนะ โอเค อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ชอบกันก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้ไปละ บายครับ